สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ชุมชนท่าไม้ไผ่ แล้วกำลังอยู่ที่ร้านตัดผมลูกพระราชาครับ ไอ้ที่ผมเล็กวันนี้นะครับก็เพราะว่าในร้านตัดผมร้านนี้นะครับเต็มไปด้วยรูปของพระมหากษัตริย์นะครับเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปเลยนะครับ ในร้านอื่นนะครับหรือว่าที่ไหนก็แล้วแต่นะครับส่วนมากแล้วเนี่ยในร้านนี่ก็จะประดับ รูปต่างๆเอาไว้สวยงามนะครับแต่ว่าร้านนี้นะครับประดับด้วยรูปของพระมหากษัตริย์ เต็มไปด้วยพื้นทุกพื้นที่นะครับ และนี่ก็คือร้านของคุณพีรพัฒน์เอียดเฮดนะครับหรือว่าพีชานะครับ ตั้งอยู่ที่ชุมชนท่าไม้ไผ่นะครับ ผมได้ไปนะครับก็รู้สึกมือสั่นเสียงสั่นนะครับก็ รู้สึกปลื้มใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ รูปพระมหากษัตริย์และก็รูป ราชวงศ์ทุกราชวงศ์นะครับอยู่ในลานของ พีชาเกือบทั้งหมดนะครับ รวมไม่รู้กี่ร้อยรูปนะครับนี่ภายในห้องกลางนะครับ หนึ่งใจดวงเล็กๆของคนสตูลนะครับเทิดทูนพระมหากษัตริย์เอาไว้เหนือเกล้า 13 ปีแล้วนะครับที่ปีชาตัดผมอยู่ตรงนี้แล้วก็รูปพระราชาทุกพระองค์นะครับอยู่ในร้านของปีชานะครับก็ตั้งแต่จุดเริ่มต้นเริ่มค้าจนถึงปัจจุบันนี้ครับ ถ้าตั้งแต่จุดเริ่มต้นปีชาตัดผมมาจนถึงบัดนี้นะครับรวมแล้ว28 ปีนะครับที่ ตัดผมอยู่เป็นอาชีพยืนอาชีพเดียวนะครับ ลูกค้าก็มาไม่ขาดสายนะครับ